มันใช้กระดี่ดูนะ คือเป็นกระดี่ที่ผมพ่นสีเองนะ ไอ้ทรงหลังปลากายครับ ป่าเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยป่านี่วะไอ้แคเปล่าวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แคจริงด้วยท่านผู้ชม ไอ้แค จริงด้วยท่านผู้ชม เฮ้ยยังมีตัวอีกอะน้ำลงขนาดเนี้ย นี่ เฮ้ย นี่ท่านผู้ชม ยังมีปลาแค้เล็กมาดักอีกอะ ดูดิ แต่เดี๋ยวผมปล่อยไปนะ มีนะปลาแค้ ผมได้ เดี๋ยวปล่อยเข้าไป อ๋อ ไปไปแล้วครับ ขอบคุณมาก ที่มากัดเหยื่ออย่างน้อยวันนี้ก็ไม่แห้วแล้ว เออ ไม่น่าเชื่อว่ายังจะมีตัวแค่มาดักอีก